สวัสดีเหล่า Survivor ทุกคนนะคะ วันนี้อยู่กับน้องปิ๊งนะวันคือมีน้องขอมาว่าให้เล่นปิ๊งให้ดูหน่อย ซึ่งปิ๊งเนี่ยเป็นตัวที่ฉันไม่ค่อยได้หยิบเลย ในเกม Home Sweet Home Survive มาดูกันว่าหลังไม่ได้หยิบเลยจะเป็นยังไงนะคะ แต่ฉันมีลางสังหรณ์แล้วล่ะว่าตุยค่ะ น่าจะตุยคนแรกด้วย แต่ดีหน่อยวันนี้เรากดสุ่มมาเจอผู้ชายสามคนทำให้เรามีกำลังใจในการเล่นมากขึ้น ไม่รู้แหละ ไม่รู้ว่าเป็นชะนีหรือผู้ชาย แต่เขาเล่นเป็นตัวผู้ชาย เราก็เป็นผู้หญิงคนเดียวที่อยู่ในเกมตอนนี้ โอเค เรามาเกิดในด่านหนองน้ำเฮ้ย ฉันรู้สึกตื่นเต้นจังเลยอ่ะ ไม่ได้หยิบปิ๊งมานานอ่ะ เดี๋ยวเราไปเปิดประตูให้เพื่อนก่อน อุ๊ย เกิดมาก็เจอผีเลยเหรอ
ทำไมมันวังเวงอย่างนี้
จริง ผีอยู่ข้างบนค่ะ เออ อมยาไว้ก่อนค่ะล่าสุด ผีพายด้วย
มาอีกแล้วเหรอเนี่ย
ว้าย อุ๊ย ผีอยู่ข้างหน้าอย่าไป พวกนี้นี่ พาผีมาหรือเปล่าวะ ฉันเอานักล่าสมบัติกับผู้ชำนาญสายสิญจน์มานะ รอบนี้จะไม่จะไม่เฉิดฉายเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าจะหาของอย่างเดียว ใครไปตีกันกับผีอยู่นั่นวะ อีนางดอน มันพาผีมาแถวนี้อ่ะ ยังไม่มีใครเซตพิธีเลยนะคะตอนนี้ เดี๋ยวเราจะหาของให้เพื่อนอย่างเดียว ชิบหายละฉันสับสนกับการกด skill สลับของไปมาของอีนางปิงมากเลย เออทิ้งไว้นี่หมดให้หมด น้ำวิ่ง โอเคมันขึ้นมาแล้ว นาเป้น่าจะเป็นคนหาของหรือเปล่าวะ ตอนนี้ไม่มีใครเซตพิธีเลยนะคะ สงสัยฉันต้องไปเซตแล้วล่ะ เอ๊ะ ทำไมเหมือนผีตามฉันมางง เดี๋ยวฉันหาของไปให้พวกเธอเอง ดอนต้องใช้ไม้หวาย เดี๋ยวจะเอาสายสิญจน์ไว้ในบ้าน เฮ้ยทำไมเปิดเจอแต่สายสิญจน์วะ เพื่อนผูกสายสิญจน์ไปแน่เลย เดี๋ยวช่วยติมสวดก่อน เดี๋ยวฉันสวดดีกว่าว่ะ รู้สึกไม่มีใครสวดเลย เพื่อนน่าจะหาของกัน ผูกสายสิญจน์ก่อนค่ะ พีอยู่ตรงนี้ มาร์คสายสิญจน์ยังไง ดอนทำไมเธอไม่ไปฉีดยาล่ะคะ อุ๊ย ผีมาอีดอกทอง เอ้าแล้วใครเอาเข็มไปวะ อุ๊ยอีห่าเอ้ย โอ้อีห่าเอ้ย โอ้ยอีผีร้าย เพื่อนเซตสี่พิธีเลยค่ะล่าสุด ผีไม่อยู่แล้วเดี๋ยวเราหาของให้เพื่อนต่อ โอเค ออกแต่สายสิญจน์แสดงว่าเพื่อนผูกสายสิญจน์กันเรายิงแน่เลย จริงด้วย รอบนี้ถือว่าเราสุ่มมาเจอตี้ที่เป็นงานนะ ความรู้สึกอย่างนั้นนะ เพราะว่าเขาคอยซ้อนกันตลอด
เพื่อนเอ้ย
เดี๋ยวเราจะจุดอันนี้ไปเลยเพราะมันอยู่ตรงกลาง วินางชนสายสิญจน์เหรอ ไม่ใช่ ชิบหายแล้ว ว้าย ไปที่อื่น อีดอกทอง ฉันไม่ได้มาจูก ฉันจะมาหาของให้เพื่อน อุ้ยตุย อีนางดอนตุยแล้ว เออ ชุบค่ะ มีใครสวดอยู่ไหมเนี่ย อีติมไม่มาไม่สวดเลยเหรอ ทันไหมวะ ถ้าชุบมาดอนต้องตายแน่เลย พิธีหนึ่งอยู่ไหนวะเนี่ย พิธีล่าง อู้เฮียยังไม่มีใครสวดเลย จะรอดกันไหมวะเนี่ย
โอ้โหโอ้ไปละเด้อ
ว้าย ทำไมมันไปไอ้เนี่ยมันมันเอาแมวไปเก็บอ่ะ
เฮ้ยผีอยู่ตรงนั้น
มันหายไปไหนแล้ววะ ติมสวดอยู่ที่ไหนวะ โชคดีมากเลยอ่ะจริงๆนะ
ไม่มีใครเล่นด้วยเลยหรือไงเล่า เป็นไงล่ะ ก็มาดิ
โดนน้ำมนต์ไปแล้วหนึ่ง เจ็บนะน่ะเจ็บนะน่ะ
อุ้ยอุ้ยวิ่งดิครับรออะไรอ่ะ
อย่ามาไล่ฉัน มาไล่คนที่เขาสวดนู่น มันแปลงร่างแล้ว อุ้ยนางโดนสายสิญจน์อีกแล้วค่ะ
โอ้โหโอ้ไปแล้วเด้อ
ว้าย อุ้ยอุ้ยตามมาไหม ว้ายอย่ามาไล่ฉัน อืม เลิศ ร้องแล้วร้องเจ็บปวดแล้วเมื่อกี้ไล่คนอื่นเขาทีเนี้ยเขาจะเอาคืนแล้ว หนีแล้วหนีแล้ว ดอนเอาสักเอาแปะหนึ่งดิ โอ้ยโอ้ย นุ้ยลงน้ำลงน้ำลงน้ำออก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 ค่ะ เดี๋ยวต้องใช้น้ำมนต์ว่ะสำหรับอีเนี่ย โอ้ยฉันมีอยู่นี่อีบ้า โอ้ยเจ็บ ระวังนะนะเป้
มาอีกแล้วเหรอเนี่ย
อ้าโดนแล้วโดนแล้ว มันหนีอ่ะทุกคนมันไปขึ้นทางนู้น อยากได้ยามากเลย
เล่นเกมอยู่บ้านก็ดีแล้วนะเนี่ย
ฉันจะตุย
มาอีกแล้วเหรอเนี่ย
ดอนไปแทงดอน อีผีนี่มันเหลี่ยม ฉีดยาก่อนนะเดี๋ยวจะลงไปสู้ละ มาค่ะ มันไม่ยอมขึ้นมา ประคำสี่เหรอ
ไม่มีใครเล่นด้วยเลยหรือไงเล่า
เจ็บเจ็บเจ็บ ทำไมตัวผู้ชายไม่ลงไปวะ งง โอ้ย ยาก็ไม่มี เอาไม้ลงไปตีมันสิอีพวกบ้า ผีลงน้ำเก่ง เหลือสี่นาทีเอง อีติมันหายหัวไปไหนวะ
นี่มันบ้าอะไรกัน
อยากได้ยาน่ะ จะตายกันอยู่แล้ว ล่าสุดอีนี่พันพันไซสินอย่างเดียวเลยค่ะ น่าจะทำ quest ไม่ไหวเต็มเลย
ไม่นะ
แกนั่นแหละหนีไม่พ้นอีผีพาย หนูได้ยาน่ะ เจ็บแล้วเจ็บแล้ว อุ้ยอยากได้ยาไปเอายาก่อน
เล่นเกมอยู่บ้านก็ดีแล้วนะเนี่ย ไม่ต้องเจออะไรแบบนี้ด้วย
ขอได้ไหม เออเอาไปเลย ตอนต้นเกมยังเห็นไล่คนอื่นแบบรัวๆอยู่เลยทีเนี้ยหนีลงน้ำเฉยเลยอีบ้า
เล่นเกมอยู่บ้านก็ดีแล้วนะเนี่ย ไม่ต้อง
อุ๊ย รอด้วยสิ ว้ายกูโดดลงมาให้มันตีทำไมวะ ไม่มีของอีดอก เมื่อตอนต้นเกมยังอยู่ข้างบนอยู่เลยอะทีนี้หนีลงน้ำเฉยเลย เอาเอาเอาคำไปให้เอาพวกนี้ไปให้เขาตีกันให้ตายกันเลย หายาดีกว่า อืม เดี๋ยวฉันจะเอา เอาเอาอีดอกไปสาดน้ำมนต์ทำไมวะทำไมไม่ฉีดยางง นี่น้ำมนต์สี่ ว้ายขอโทษ น้ำมนต์ไม่มีประโยชน์อะไรเลย อุ้ยอีกห้าสิบวิ โอ้ยออกออกออกแล้ว ผลสิอีบ้า แหมต้นเกมไล่คนอื่นเขายับยับทีนี้นี่ลงน้ำนะอีหอยกระพือ